นาเจ้าภาพในวันนี้ นางวิสาขาผู้มีใจบุญ เดินทางมาจากนู้น บ้านฉาง ระยอง ได้มีโอกาสนำ ข้าวเหนียวหมู ขนมจีนน้ำยาปู ขนมเทียนแก้ว ฝรั่ง อนุโมทนาสาธุในส่วนนี้นะ ขนมจีนน้ำยาปูสุดยอดเลยนะฮะ ทุกอย่างครบถ้วนเรียบร้อยโดยประการทั้งปวง สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใด ด้วยเทอญอันหนึ่งนั้นคุณสุวัฒน์ชาวปรีชา แห่งบริษัทสอฤทธาเอาครัวแล้วแต่จัก นั่นก็คือกุ้ยช่าย พร้อมทั้ง กล้วยแขกทอดมีรสชาติอร่อยขออนุโมทนานะได้บุญเยอะๆทุกท่านทุกคนนะ